ขอเพลงหน่อยได้ไหมอ่ะพี่พี่ราม
อีกสิบนาทีนะ
เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาเปิดเพลงให้
เขาเล่นอ่ะเนี่ยเขาก็เล่น
ฮัลโหลมันบอกขอเพลงเนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงเมื่อไหร่จะมากัน
แต่เล่นต่อเนื่องได้นะธรรมราชคือต่อเนื่องนะพี่
เชียร์เลยคนนึงลงคนนึงลงมีคนนึงลง
แล้วแล้วส่งแล้ว
ใครมีดอะใครอะบังไว้ดิไอ้หมวกใส่หมวกอะไอ้จอร์ดไอ้บังทางขึ้นมึงบังทางขึ้นดิมึงอย่ามาทำไมอ่ะ
สามสองมาอีกแล้วสามสองสามมาอีกแล้ว
ระวังล่วงระวังล่วงเบาเบาเบา
อย่าสามมาอีกแล้ว สามสองสามมาอีกคันนึงแล้วนะ
กูก็กลัว
กลัวขนาดนี้ที่เอาหน่อยแล้วว่ะ
เอาดิเอาหาทางขึ้นมา
เป็นผู้ชมที่ดีแล้วกันนะอยู่บนตึกสูง
ใครวะไหนอยู่ไหนโอ้โห
สวัสดีครับผมพวกลูกกระจอกทั้งหลาย
ระวังนะ มาดิเฮียมากูพี่ชีพอ่ะ
แพงไงก็ตก
ขึ้นได้ปะ
กูอะตก
ไอ้โด่งรอนะ
ทีวีมาอีกแล้ว
ไอ้โด่ง
เอ้า
สวย
ไอ้โด่งดีทำไมไอ้โด่ง
ผมตก
เน่เน่เน่ถอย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 
สวัสดีครับผม CHAYDONG นะครับใครที่อยากติดตามหรือว่าอยากดูสตรีมสดนะครับมาดูได้ในแพลตฟอร์ม Nimo นะครับเราก็ค้นหาไปนะครับว่า CHAYDONG นะครับ C H A Y D O N G นะครับผมก็จะเจอนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้ทีล่มอย่างงี้แบบเลือดลดอย่างเยอะเพราะกูตกจากอย่างสูงแม่งไม่ลด ต้องแขวนหลวงปู่เข็มละ
ถ้าแพ้บ่อยๆแล้วแผ่วเนี่ยมันไม่มีใจหรอก
ไม่ไม่มันมันมันไม่ได้แผ่วนะพี่
ชนะ
ใช่คือผมผมไม่ได้ซีเรียสนะ
รู้แค่นั้นแหละแล้วแม้แต่พี่มันยังไม่ฟังเลย
ผมไม่มียายังไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
น้องน่าจะร้อนตรงที่แบบใครไม่รู้อ่ะ ขึ้นเสียงใส่น้องเปล่า
คนอื่น
ไม่
คือไอ้โด่งอ่ะมันถามว่าใครอยู่บนรถไอ้ดักไม่ตอบเลย
ใช่ผมผมผมเป็นห่วงไงเอาจริงๆคือผมเป็นห่วงไงมันอาจจะเป็นมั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 นอาจจะเป็นเสียงที่แบบว่าผมอาจจะขึ้นเสียงใส่แหละอะเฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
น้องอาจจะหัวร้อนอยู่ก็ได้มั้งเลย
พี่เรียกคุยแล้วถูกไหมพี่จะเรียกแก้ปัญหาให้แล้วทำไมไม่คุยอ่ะ
ช่างมันช่างมันเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนพี่เอานี่ก่อนหยุดหยุดพูดแล้วเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า
เมื่อไหร่ช่างจะมาวะ
สตอรี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งมาเคลียร์กัน
เขาแม่เราเบิกรถเราแม่งเล่นตรงนี้เลย
โดนหลอกเราไม่โดนหรอก
กลัว ก็กลัวยะ
ฮัลโหล
ครับผมว่าไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หัวสาลาย
ขอบคุณครับเฮ้ยเรียกสาหร่ายเรียกเรียกสาหร่ายมันไม่เท่ผมว่าเรียกไม้ถูผืนน่ะเท่กว่านะ
โอ้ย
แบบดูสิแบบเหมือนไม่ม็อบเลย
พี่โดนอะไรต่อยมันเนี่ยทำไมหน้าแก้บวมๆอย่างนั้นตี
ส่วนมากผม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 จำว่าผมจำได้ว่าผมไม่โดนต่อยนะ ผมโดนผมโดนอะไรไม้แข็งๆทุบหัว
อ๋อในโดนเตะปากอะเตะปาก
พี่วินระวังโดนเพื่อน
เอาจริงๆเท้าไม่น่าจะโดนไม่น่าจะเตะถึงปากผมนะ
อะไรปกติผมก็ไม่ได้เอาเท้าแบบไปแบบว่าแบบว่ายกขึ้นไปเตะปากคุณนะจริงแล้วก็เห็นแต่ปกติคุณก็เอาเอาปากไปเคลียร์ที่คนเตะ
ใช่หรอ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
เวลาเขาลง
อันนี้รออะไรครับเนี่ย
รอสร้างครับ
อ๋อรอสร้างโอเคครับ
ลงมาเถอะค่ะสุดหล่อ
อยากอ้อมไปทำไมเบสมากเลย
เขาอยู่ไกลอีกเซตหนึ่งนะเข้ากันระวังระวังด้วย
ใช่
เอ้ยเราไปยืนอยู่ข้างถนนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆเขาแบบบู๊ดมาแล้วแบบมายืนอะไรกลางถนนอะไรเงี้ยโดนชนฟรี
พยายามแบบลากไปเล่นหลังรั้วนะเมื่อกี้พี่โดนลงสองหันหน้ามา
เล่นเล่นบนสะพานเลยไม่ต้องลงไปข้างล่างหรอก มันจะหาเจอ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอ
ใครถอดอะไรวะเหี้ย หล่อ
รีบรีบ
แม่แต่กินที่แบบถ้าแทงโดนจึ๊กดึกก็อีโบเลยเฮ้ยมาแล้วน่ะ
ไม่คิดไม่คิดว่าจะวิ่งเข้ามาด้วย
เข้ากันหมด
มีใครเรียกช่างยังอ่ะเฮ้ยเขามาแล้ว
อย่ามือดิอย่ามือ
ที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 
ทีละคนทีละคนทีละคน
หนู ลำต่อ
ทีละคนทีละคน
ลำต่อทีละคนทีละคนลำต่อ
เดียวพอ
สวยสวย
สวยใจเย็นใจเย็น
ครับ
ทีละคนเด้อ
ใจเย็น บูท
มาแล้วมาหลังมาหลัง
สวยสนับลำสนับลำสวย
สนับสนับสนับเอาไม้หน่อยสนับเอาไม้หน่อย
ตายด้วยเฮีย
กูไม่มียา กูไม่มียาไอ้สัส
ตายเฮียมึงไอ้สัส ตายเฮียพวกมึงอ่ะ
ขอโทษ
<laughs>
เฮ้ยชนะนั้นเนี่ย โอ้โหมาอีกว่า เอาแต่ครับ ไอ้เหี้ยเขามาเยอะจังวะ ไอ้เหี้ยนี้เน็ตกูละอันนี้เน็ตกูละ
เฮ้ยมึงอะถอยไอ้เหี้ยกูจะสวนมันเองอะไอ้แจ๊ถอยโอ้ไอ้เหี้ยจะตายห่าอยู่แล้ว โคตรเซ็งเลยเหี้ยโคตรล้านอะ ไอ้เหี้ยเห็นกูทำได้
จบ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 เที่ยงคืนนะครับ
อยากเจอคนนั้นน่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแปดคนละ
คนที่อยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
อันนี้อันนี้ไปเล่นกิจกรรมกันเหรอ
ตะกี้อ่ะ
เขาไม่ได้รักมึงอะเขารัก
เปล่าครับเปล่ายังไม่ได้เล่นกิจกรรมเลย
กิจกรรมเขาจะมาประมาณตอนไหนอะครับพอจะรู้ป่ะครับ
สุพัฒน์ใช่ไหม
ถ้านายกไม่ประกาศ
สุพัฒน์น้องเขาเรียก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะครับ
ถ้านายกไม่ประกาศก็ไม่มีต้องรอนายก
ใช่ผมหรือเปล่า
งั้นงั้น ตอนนี้ก็ตีกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
บางทีผมก็เขิน
เป็นไรเขิน
ไอ้สับรถใครอ่ะ
ว่าไงอ่ะ
เอ้ยระวังนะ ตอนนี้มันตีกันได้นะ เรียบร้อย
เฮ้ยนั่นเดี๋ยวเอาดิ
เฮ้ยพี่รามเปิดแล้วเนี่ยตึกแดงมา
แล้วนะเอาดิเฮีย
เอ้ยทำอะไรกันครับหน้าเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยทำอะไรครับหน้าอ๋อ
ไอ้เหี้ยกูแคส อืม ช่องทางไหนวะ เฮีย คือแคสอ่ะ อ้าวกำลังจะได้เลย กูเข้าไปกูจะไม่ตายซะนี่นี่ อืม
พูดดีกันไม่ได้ครับ มันภาพไม่ตรง
คนแล้วคนแคสบ่อยเกิน
อ้าวตะกี้นี่แคสหมดเลยเหรอ
ใช่
ทุกคนครับผมยอม
เพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมาเพื่อนมันมา
พี่รามจะไปไหน
มารับมารับมารับ
พี่รามจะไปไหน ไม่ต้องตามไม่ต้องตามเขาเขาเขากินอันนั้นน่ะ
เออโอเค เอาไปไหนตัวเนี้ย
ตามทันเหรอ ตามไม่ทันหรอกเขากินน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเออใช่
ดัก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 
มันมันจะเอานะ มันจะเอานะ
ดวงจาก
มีอ่ะ
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
มามามานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวเพื่อนช่วยเพื่อน
มาดิสัตว์
เอาไอ้ยี่
ตายแล้ว
พี่นมอ่ะพี่นม
ฆ่าน้องกูอ่ะซ่า
เราเราเราเป็นคนวิ่งใส่มันบ้างไหม
พอแล้วพอแล้ว
เราเราเป็นคนวิ่งใส่มันบ้างไหมอ่ะ
เวหาได้ยินเปล่า เห็นไหมควักอาวุธเลยควักอาวุธเลยควักผิดด้าน
ถ้าเราเป็นฝ่ายบุกมันจะเป็นยังไงบ้าง
สี่หกแปดสิบสอง
เขาเยอะกว่าเราเหรอวะ
เยอะดิเขาน่าจะเต็มที่อ่ะ
อยากลองเป็นฝ่ายบุกว่าง แต่ว่าเราเป็นคนวิ่งเปิดอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วสลับสองมาสลับสองมาสลับสองมา
มา
โอ้โหมืออะไรกันวะน่ะ
ถอยถอยถอย
มาพี่มาแล้วพี่ผมยืนดูเชิงเฉย
ถอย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 
เดมี่เอาแล้วเดมี่เอาแล้วโอ้โห
มันอยู่หลังหนึ่งตัว
เชี่ย
กำลังหลังเด้อ
ต่อยที่อะไรสัตว์ที่โง่
โอ้โหไอ้เหี้ย
โง่นะครับไอ้ควาย เหี้ย
ที่อะไร กลิ่นน้ำมันมันแรงนะ
ได้ใช้เปล่าได้ใช้เปล่า
กลิ่นน้ำมันมึงแรงนะ
สนับสองอ่ะมึงได้ใช้เปล่าไอ้เหี้ย สักตัวดิ
กินน้ำมันมาแรง
กูแม่งไม่ได้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วได้ศพเดียวพี่ ไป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 
วัดกันไปเลยหาเลยใครจะโดนแค่นั้นแหละอยู่สักอยู่สัก
หรอครับใครวีมอนบ้างเอาเฮียตุยแล้วอ่ะ
อะไรอะ
ไอ้โพสทวิตทำไมอ่ะ
เอออยากกินชาไข่มุกอ่ะ
โดนตีนไง
เออหาเลย
แล้วใครไปหาโพสไงไอ้ย่าแล้วเขารู้จริงนั่นน่ะ
รู้นะมึง
เขารู้นะเขาเห็นใบไม้เขารู้นะครับผมเขารู้ทุกถี่ถ้วนตารางวา
ตาไฟ
เออเข้ามาแค่นั้นแหละเนี่ยเขาเกิดพวกเองก็จุกไปดิ
ไอมีแซลมอนบ้างอ่ะแซลมอน
โอ้จุกจุกไม่ทันหรอกเขากินยาน้
จุกไปดิโดนก็โดนดิ
ำแต่แต่ยาน้ำแบบมันมีเปอร์เซ็นต์ที่มีดต้องใช้นะคือแบบมันอีโมง่ายมากเลยนะถ้าใช้มีดอะ
ตายแค่นั้นแหละจบ
บอยเอาบ้างไอ้บอยเอาไอ้บอยมึงอย่าเอาเด่นมากดิดูท่ามึงถ่ายหน่อยดิ
ถ่ายกันรออยู่เฉยพอแล้ว
โอ้ยชิบหาย
โอโลขอผมมีแซลมอนบ้างครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นสอดแนมให้ครับครับ
พี่อายุมีแซลมอนป่ะพี่
พี่มีพี่มี
พี่แล้วผมหลงจริงนะนี่ผมออกไงนี่เขาวงกต
ก็แหละใครใครก็เป็นอยู่ในเขาวงกตอ่ะ
เออ
เอาให้ได้
หาทางออกไม่เจอเดบี้อยู่ไหนพาออกไปหน่อย
นี่วิ่งไปตรงไหนทำไมต้องวิ่งไปตรงนู้นด้วย
เอ้ยนี่ไง
ไหนใครจะเอาใครจะเอาแซลมอน
หนู
กูก็กลัว
หนูเอา
หาทางออกไม่เจอ
ไหนขอดูดิเขาวงกตมีใคร
มาเชื่อผมปะ
ฟังเสียงรถดีด้วย
ผมดูให้
ไหนอ่ะพี่
อยากอยากใช้แผ่นคิวบ้างทุกคนแผ่นคิวอ่ะ Q U A T อ่ะ
เป็นปุ๊บแผ่นคิว
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่ผมรู้สึกเหมือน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 ได้กินน้ำมันเหมือนเขาจะมาไงไม่รู้พี่
มีรถมา
รถมารถมา
มาจริงอ่ะ
สาระสาระจริง
หลบหลบเขาวงกตเลยเขาวงกต
มาจริง
เฮ้ยลงข้างล่าง
ข้างบนอยู่ข้างบน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งเขาวงกตเข้าเข้าเขาเฮียเรา
ขออนุญาตดูข้างบนดูนะขออนุญาตดูข้างบนดูนะขอขออนุญาตดูข้างบนดูแล้วนะ
กูกูส่งกูส่งโลกูส่งโลให้ตำรวจก่อนละกัน
ขึ้นมาข้างบนดิขึ้นมาข้างบนดิ
ส่งโลตำรวจก่อน
ข้างบนดิ
เฮ้ยส่งโลให้หมอด้วยส่งโลให้หมอหมอรอเลยมาจริงมาจริงไหมเนี่ยมาจริงไหมอย่าส่ง
มาจริง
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 คันสีดำอ่ะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นผมเห็น
เฮ้ยมันมาดีอีกเยี่ยมมาขวาขวาก็มา
บอกแล้วเล่นแม่งยาก
มามาเอ้ยใครส่งส่งส่งเคสให้หมอดิส่งเคสให้หมอเลย
ส่งโลดิส่งโลส่งโล
เดี๋ยวผมดูให้
ไอ้อยู่ข้างบนไหนชิบะไอชิบะส่งดิ
ผมส่งไม่ได้ผมไม่มีโทรศัพท์
เฮ้ยเนี่ยเราเราเราวิ่งขึ้นได้ เราวิ่งขึ้นได้นี่มาขึ้นตรงนี้มาขึ้นตรงนี้
มาดิเลยแล้ว
ส่องข้างบนให้นะพี่
จูกอะแล้วกูแบบปาก
แล้วปิดทางเข้าด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวแล้วเราแล้วเราก็ยืนทางเข้าอ่ะเอ้ยยืนยืนทางปีนอ่ะ
เดินไปหาเดินไปไปหาเดินไป
เดินไปเดินไป ก็ไปอีกดีให้เพื่อนก่อน
ขออนุญาตไม่ไปนะครับผมขออนุญาตอยู่บนตึก
เออนี่แหละนี่แหละ เอาก็ถ่ายลงไปขนาดนั้น
จีพีขาวมาอีกแล้ว
แล้วไปถ่ายทำไม
จีพีขาวมาอีกแล้ว
กูล่วงกูล่วง
พี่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 วายุมีมีเพื่อนอยู่ข้างล่างกำลังจะขึ้นอ่ะขึ้นไม่ได้น่ะเฮ้ยอยู่อยู่อยู่ในป่าอยู่
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเออบังบัง
ถ้ามันขึ้นมาข้างบนผมขอโดดตายมีชีพ
เอาไอ้ชิบะขึ้นมา
คนนั้น
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ตวงตวง
เกมเกม
แล้วใครมันแอบอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
เขาเห็นนั้นอ่ะ
ใครจะไปครับ
คิดว่าเนียนมากเหรอ
เขาไม่ใช้อีโมโหล
คนมีดอ่ะคนมีดอ่ะต้องมายืนปิดอ่ะ
อย่าไปให้หน่อยดิคนหน้าผมอ่ะ
ให้ลงไปช่วยดิไอ้คนนั้นไอ้หัวไอ้หัวดำขึ้นมาดิมีดไหมมีมีดยืนปิดเลย
จะโดดไปนู่นนะ
ไม่มีมีดอ่ะ
อย่าดัน
ไม่ให้เพื่อนขึ้นก่อนดิไอชิบะให้มึงให้เพื่อนขึ้นก่อนชิบะขึ้นมา
เดินไปสิอ้าวโอเค
เดินมาไอ้โนอาเดิน
เออดีเหมือนกันเนาะ
ตายตาย
หาคนยาก
เอาดิเอาชิบะมึงลงอะไรมึงขึ้นมาดิ
พี่ผมว่าผมตายน้ำก่อนอ่ะ
อยู่ไหนวะใครวะไหนไหนใครตายน้ำคนไหน
อ่าพี่โนอา
เอ้ยมันลงไปแล้วนะลงไปแล้วนะเอ้ย จี ดี พี จี ดี พี ขาว จี ดี พี ขาวอ้อมทางขวา จี ดี พี ขาวอ้อมทางขวา
ปิดไว้ไอชิบะมึงอยู่เฉยๆดิ
ซ้ายมือทางซ้ายมือไม่คันแล้วนีออนนีออนสามคัน
แต่แต่มันเหินได้นะมันเหิน
ส่งส่งเคสให้หมอยังใครมากระโดดลงอยู่วะไอชิบะขยับมา
เออหมวกลูฟี่ก็โดดมาเดี๋ยวมา
ปิดทางขึ้นไว้ปิดทางขึ้นไว้
มาไงอ่ะ
ที่จริงคนปิดอ่ะต้องไอ้นี่นะต้องมีมีดนะ
เขาอยู่เขาอยู่เขาลงแล้วเขาลงแล้ว
มันเจอมาแล้วมันเจอมาแล้วมันลงแล้ว
เขาลงมาแล้วโหล
ไอ้รามลงมาแล้วรามลงมาแล้ว ตัวสองตัว
ปิดทางขึ้นแล้วยืนเฉยๆปิดทางขึ้นไป
อะไรเลยนอกจากเงิน
ไอ้ จี ดี พี ขาวกำลัง จี ดี พี ขาวทางซ้ายมือกำลังกำลังลง
ไปหาเดินไปทางนู้นได้ไงครับ
ไล่ไอ้แกจะชอบไหมฮะจะไปแฟนก็แกส่งไปไหน
คนกินยาโดบคนหนึ่งแล้วนะคนกินยาโดบคนหนึ่งแล้วนะไอ้ไอ้กินไอ้กูเลยกู
ไปยั่
วสักที
ขอเพลงได้ไหมครับ
มาเขาขึ้นมา
ขอเพลงได้เปล่าครับ
เอาดิเอายืมไปดิเอาดิ
ขอเพลงหน่อยได้ไหมอ่ะพี่พี่ราม
อีกสิบนาทีนะ
เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาเปิดเพลง
เขาเล่นอ่ะเนี่ยเขาก็เล่น
อ๋อเหรอมันบอกขอเพลงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเมื่อไหร่จะมากัน
แต่ไม่เล่นต่อเนื่องได้นะธรรมราชคือต่อเนื่องนะพี่
เชียร์เลย
มีคนหนึ่งลงคนหนึ่งลงมีคนหนึ่งลง
แล้วแล้วส่งแล้ว
ใครมีดอะใครอะบังไว้ดิไอ้ใส่หมวกอะไอ้จอร์ดไอ้บังทางขึ้นมึงบังทางขึ้นดิมึงอย่าบังทำไมอะ
สามสองมาอีกแล้วสามสองสามมาอีกแล้ว
ระวังร่วงระวังร่วงเบาเบาเบา
เหี้ยสามมาอีกแล้วสามสองสามมาอีกคันนึงแล้วนะ
กูก็กลัว
กลัวขนาดนี้ที่
เอาไหนแล้ววะ
เอาดิเอาหาทางขึ้นมา
เป็นผู้ชมที่ดีแล้วกันนะอยู่บนตึกสูง
ใครวะไหนอยู่ไหนโอ้โห
สวัสดีครับผมพวกลูกกระจอกทั้งหลาย
ระวังนะ
มาดิเฮียมากูพี่ชีพอ่ะ
กูแพงไงก็ตก
ขึ้นได้ปะ
กูอะตก
ไอ้โด่งรอนะ
ทีวีมาอีกแล้ว
ไอโด
เอ้า
สวย
ไอ้โด่งดีทำไมไอ้โด่ง
ผมตก
เน่เน่เน่ถอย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 ไปตัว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 รอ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 มันจะลงแน่มันลงแน่มันลงแน่มันลงแน่เชื่อกูดิมันลงแน่มันลงแน่มันลงแน่กูช่วยเองกูช่วยเองไม่ต้อง
พี่มันเข้าหลังพี่ดีระวังกันฮะจกเลยมึงจกเลยพี่มึงจกเลยมันมาแล้วพี่ลีขึ้นพี่ลี มันก็มาดิเฮีย
ไอ้โดงเล็กเคสโดงเล็กเคส
มันมีกล่องป่ะพี่
เร็วเร็วเร็ว
เดียวเลยวะ
ไอ้เหี้ยอุ้มกูไอ้สัตว์ โดนอุ้มว่ะ ซ้ำ ไม่คือคือแบบมันมันมันเดินผิดอ่ะแล้วมันเสือกตกโอ้โคตรสิ่งเลย
จบมาได้จบมาได้มามาเนี่ยใครอุ้มเนี่ยตอนนี้มีมีดอ่ะ
โอ้ย
หิวหิวแรงลง
ใช่พี่เมื่อกี้เนี่ยในตรงนั้น
อ๋อแม่งที่ขุดมาแล้วกันแม่งตอนนี้ไม่ค่อยมีว่ะ
เป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไรกูฮะ ปากดีมากไหมไอ้สัสปากดีเหรอ ดีเหรอ ไอ้นรกเป็นเหี้ยอะไร
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เพื่อนเพื่อนฮะไอ้ญี่ปุ่น
ไม่หมายถึงไอ้เนี่ยไอ้หัวม่วงเนี่ย
ได้ปะจบได้ปะ
กูไม่มีอะไรให้จกเลย
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยอุ้มกู